เราเริ่มต้นกันที่ขาสามสิบก่อนนะครับขาสามสิบอยู่ด้านล่างนี้ครับขาสามสิบนะครับมีเลขบอกอยู่ขาสามสิบ ขาสามสิบมัดรวมกันนะครับขาสามสิบจะเป็นไฟบวกเข้านะครับไฟแบตบวกเข้านะครับ ขาสามสิบ ผมจะใช้ ตัวนี้เป็นแบตนะครับแบตเตอรี่นะครับแบตบวก ต่อไปก็เป็น ต่อไปก็เป็นขาแปดสิบหกนะครับแปดสิบหก มัดรวมกันอย่างนี้นะครับแปดสิบหกทั้งสองตัวนะครับ ขาแปดสิบหกต่อเข้าแบตเตอรี่ลบนะครับแปดสิบหกเข้าแบตเตอรี่ลบนะครับ ผมจะใช้สวิตช์เปิดปิดตัวนี้แทนสวิตช์กุญแจรถนะครับ แล้วก็สวิตช์ตัวนี้นะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับรุ่นนี้เอ่อ ถ้าให้ชัวร์นะครับถอดสวิตช์ออกมาดูก่อนนะครับว่าสายไหนอยู่ตรงกลางนะครับ สายที่อยู่ตรงกลางก็คือไฟเข้านะครับ